ก็ พามาเบิ่ง บ่ได้งอแล้วครับน้ำประปาบัดนี้ เราเจาะบาดาลให้แล้ว ใส่น้ำบาดาลอีก ครับ น้ำประปาบ่มีใส่ จะไปอาบน้ำปั๊มมันครับ วันนี้ก็ จบเจาะเรียบร้อย ครับ ไป ครับ ต่อไฟเรียบร้อยครับพร้อมใส่อืมครับ นี่หลังจากที่ แรงมันหันน้ำมันมีใส่ครับ น้ำสร้างก็มีครับ แต่มันแรงมันออกว่าทัดเนาะครับจำเป็นก็เลยได้เจาะบาดาล น้ำบอกดีครับ มันเป็นพื้นดินทรายเนาะครับเนาะ ครับ ก็ เจาะ ของตากระจอครับบ้านบ้านตาข้างๆ ครับ เรียบร้อยแล้วแต่วันครับ ครับเบิ่งน้ำออกดีบ่ดี หดผักได้สบายครับ สบายแล้วตาบ่ได้เห็นน้ำแล้ววันนี้ครับ <laughs> เปิดเปิดไฟฉีดอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> ต่อไฟเรียบร้อยเปิดไฟฉีดอย่างเดียวหดผัก อุปเครืออีกแล้วครับ รอบนี้เป็นหน่วยว่าคิดว่า <laughs> สิเป็นหน่วยดอกนะรอบนี้ <laughs> รอบว่าหันปลูกมะเขือเต็มหน้าบ้านแต่ว่าได้ซื้อมะเขือน้ำรถกับข้าวกิน <laughs> เราขยันเราปลูกผักกินเองปลูกขายพร้อม ผักเสียนก็มี คันสมขาย บักนาวมีหมด เจียงฟ้าก็ห้องตึงๆมากละ ต้นบักนาว บักขามโอ้ มีอึ่งต้มไทยเนาะ นี่ครับบรรยากาศ หน้าบ้านครับ ฟ้าก็มืดมา ห้องบึมบัมบึมบัมมาแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศหมู่บ้าน เสียงฟ้าห้องตึงตังตึงตังแล้วตกแค่ มันหันกระโลกเม็ดมารอบนึงละมันกับมืดตึ๊บ มันเสียงเริ่มมืดมาละอ่า อ่ะ ฟ้าห้องแล้วเจอกันไหมครับ อันตรายครับผม ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ